Born to be Peak เกิดมาสุดพร้อมหยุดทุกสายตา วันนี้ อาร์ เอส จี สำหรับรุ่น Active Elegant แล้วก็ Ultimate ครบชุด เริ่มต้นจากข้างหน้า The Next Peak อักษรด้านหน้าที่กระจัง ดีไซน์เราตัดบรอนซ์แล้วก็เสริมกิมมิคเขียวเพื่อจะให้มีความลงตัวพร้อมกับตัวธีมใหม่ของสีเขียวของรถปัจจุบัน Texture คือพื้นผิวของฐานด้านล่าง จะมีความเงาความด้านเน้น detail ทุก detail ออกมาให้ดูสวย ตัวที่ สอง มาที่ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวหน้าแล้วก็ลงล่างเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวลงดูแล้วลงตัวกับตัวรถเป็นอย่างมาก มาที่ตัวที่ สาม ก็คือตัวสเกิร์ตหน้า งานสเกิร์ตหน้าเราพยายามดีไซน์ไว้ให้อย่าไปปิดบังความเป็นของตัวรถ เราก็เลยดีไซน์เกาะล่างเสริมด้านบนเป็นแนวความ moving เขาเรียกความเป็นสปอร์ตเพราะ character รถออกแนวสปอร์ตไอตัวนี้เป็นบรอนซ์บรอนซ์เงินผสมสีทองหน่อย ดูไม่ใช่แบบบรอนซ์สว่างบรอนซ์ทั่วไป เป็นบรอนซ์เราผสมขึ้นมาพิเศษตัดดำให้ดูแล้วความต่อเนื่องของตัวดำของรถตัว fog lamp ด้านล่างนี้คือความเป็นสปอร์ตไหลมาที่ด้านข้าง มากับคิ้วล้อ คือรุ่นนี้มันไม่มีคิ้วล้อ มันมีแต่ body มาเฉยๆ แล้วก็เราก็เลยเติมคิ้วล้อ คือวิธีของเราเราคิดก็คือใส่สเกิร์ตก่อน แล้วใส่คิ้วล้อสำหรับท่านที่ไม่เอาคิ้วล้อ คืออะไรใส่สเกิร์ตได้ หรือท่านมาเอาคิ้วล้อทีหลัง คุณก็สามารถใส่ได้ เลือกได้ช็อปได้ในคอนเซปต์ที่วิธีคิดของเราอ่าฮะก็มาที่คิ้วล้อ คิ้วล้อคอนเซปต์เนี่ยมันมีรอยหัวเก็บยาง มียาง touching ไม่ใช่ว่าเป็นแนวขอบยางเฉยๆที่จะติด สาม เอ็ม ไม่ใช่ เป็นแนวที่ว่าทำแล้ว detail ใส่ใจลง detail ลงความละเอียดให้กับ product ของเราทุกตัวอ่ะฮะเราไหลมาที่คิ้วล้อเสร็จด้านหน้ามาที่ side vent side vent เนี่ยเป็น character เดียวกับตัว RS แต่เราเติมให้ยาวขึ้น แล้วเขียน The Next Peak gimmick ก็เป็นสีเขียว ตรงนี้ดูลงตัวคือเป็นฟอร์ม เรามีความเป็น moving มีความเคลื่อนไหวของของพลิ้วของตัว body มาที่ side skirt side skirt ก็คือเป็นแนวเดียวกับไอตัวอัปเกรดกลับข้าง ตัวนี้ตัวนี้ตัวกลับข้างเป็นดำแล้วก็ตัดแดงพลิ้วพลิ้วไหวเป็นตัวสปอร์ตนะฮะแล้วก็มาถึงด้านหลังก็มาด้านข้างต่อก็คือต่อเนื่องมากับ side skirt แล้วมาถึงด้านหลัง ชิ้นหลังเนี่ยเมื่อ body มันมาแบบแนวธีมแบบออกแนวสปอร์ตเราก็พยายามดีไซน์ให้เป็นแนวออกสปอร์ตลูกค้าบางคนแบบจะเอาแค่หน้าหลังอย่างเดียวไม่เอาคิ้วล้อก็เป็นแนวออกสปอร์ตรถมาโหลดเตี้ยหน่อยก็สามารถลงตัวได้คอนเซปต์ดีไซน์ของตัวสเกิร์ตหลังเนี่ยเราดีไซน์ให้ดูมีความเป็นเขาเรียก air curtain air curtain เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันเป็น air flow เราก็ใส่ใจ detail ของตัว Air Flow เนี่ยเป็นซี่ขึ้นมามองแล้วมีมิติจับต้องได้ไม่ใช่ตัดดำเฉยๆ มันดูแฟลตภูมิไม่มีความแบบความตื้นลึกหนาบางของตัว Product ดีไซน์เก็บ detail ความละเอียดจากด้านหน้าที่เป็นช่องลมของด้านหน้ามาใส่เป็น Air Curtain ด้านหลังนะฮะทุกรายละเอียดเราลง detail มาเป็นสี body ขึ้นมา เรามีข้อไฟถอยเพื่อจะให้ลงตัวกับตัวตัดดำนะฮะดูแล้วมันลงตัวคือซ้ายขวาความสมดุลของตัว Product แล้วมาที่ด้านหลังมีไฟเมกเปิดไฟเมกขึ้นมา เราก็ติดขึ้นมาเป็นไฟเป็นแนวแคปซูล เราไม่ทำใหญ่ยาวลงตัวกับของ Product แล้วก็มาที่ท่อท่อเป็นท่อหกเหลี่ยมเป็นแนวเอียงเขาเรียกแนวแบบขนมเหมือนขนมเปียกปูน มีความเป็นลิ่มลิ่มด้านหลังความเป็นสปอร์ตปล่อยในช่วงของเซ็นเซอร์ต่างๆ ทดสอบเราดูทดลองดูแล้วไม่มีปัญหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีได้ คือนี่คือภาพรวมของสเกิร์ตหลังกันรอยหลังเป็นแนวแบบดูคือเราตอนเอาของเข้ารถถ้าเราติดเนี่ยตรงเนี้ยสีจะไม่ถลอก คืองานจริงเนี่ยเป็นสี body สีตามตัวรถก็เป็นกระรอยครอบครอบขึ้นมา เขียนตัว mu X ตัว X เนี่ยเป็นสีเขียว คือจะให้ลงตัวกับภาพรวมของตัว product นี้ มาที่ตัวเสริมเอวกลาง ตัวของตัวรถตรงนี้มันจะทึบ เราถอดของตัวรถออกมา เราใส่ตัวของบริษัท เอาไฟเข้าใส่และตัวฝาครอบ เราจะได้ product ที่แบบดู smooth เส้นสายเดียวกับตัวรถเลย ดูแล้วมันลงตัวคือไม่ไม่เด้งออกมาดูเหมือนงานทั่วไปที่ว่าใช้กันอยู่ เป็นเส้นเรามีให้เลือก สอง แบบเป็นไฟเส้น และก็ตัวอักษรคำว่า mu-X Sport ลูกค้าสามารถเลือกได้ ตัวนี้เราก็กล้าการันตีเลยว่าผ่านการทดสอบมาไม่มีปัญหาสปอยเลอร์บนเนี่ยเป็นแนวตัดดำเพื่อจะให้ลงตัวกับตัวหลังคาดำในตัวรุ่น Active Elegant หรือว่า Ultimate เนี่ยตัวสีดำมันก็ลงตัวเหมือนกัน มันก็เข้ากับตัวกระจกคีบหลัง แต่ว่ามี option เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไฟหรี่บนไอเนี้ยสามารถสั่งซื้อเพิ่มเงินขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็สั่งซื้อเป็นไฟหรี่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งมาคาดเอว เป็นตัวนี้คือใน standard ของตัวนี้ ถ้าคุณอยากได้เป็นคาดเอวกลางเป็น option เสริมอีกตัวหนึ่ง ผมแนะนำเลยเนี่ยถ้าคุณอยากได้ทั้งสองอย่างต้องตรงนี้ต้องเป็นเขียนว่า mu X Sport มันดูแล้วมันลงตัวนี่คือภาพรวมต่างๆ ถ้าคุณขับ Active Elegant Ultimate รุ่นนี้เลยครับ อาร์ เอส จี by Freeform ตัวนี้ standard ยี่สิบห้า ชิ้นของตัว อาร์ เอส จี ขอฝากไว้ในเนี่ยในเว็บไซต์ auto freeform dot com ในเพจของบริษัท Auto Freeform ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือตามโชว์รูมทั่วไปทั่วประเทศ โทรมาตามเซลล์ที่ผมมีทั้งเหนือกลางอีสานและก็เซลล์ออนไลน์ตามเบอร์นี้เลยตรงด้านล่างไว้ ขอฝากไว้ด้วยณตอนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ